สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
สถานการณ์ของจังหวัดเลยนะครับ ถ้าย้อนไปตั้งแต่พุธที่แล้วที่เราแถลงข่าวนะครับ ก็จะมีวันพฤหัสที่สี่ ยี่สิบเก้า ราย วันที่ห้า สามสิบสอง ราย วันที่หก สามสิบเอ็ด ราย วันที่เจ็ด ยี่สิบสี่ ราย วันที่แปด สิบเจ็ด ราย เมื่อวานนี้ สิบเอ็ด ราย และวันนี้ก็ สิบเอ็ด รายครับ ใน สิบเอ็ด รายนี้เป็นผู้ติดเชื้อในพื้นที่ สิบ รายครับ แล้วก็อยู่นอกพื้นที่ หนึ่ง รายนะครับ สำหรับผู้ป่วยยืนยันสะสมขณะนี้ของจังหวัดเลยก็อยู่ที่ สี่พันสิบเอ็ด รายนะครับ ขณะนี้ยังรักษาตัวอยู่ทั้งในโรงพยาบาลและศูนย์โควิดชุมชนอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด รายนะครับ เราหายป่วยแล้ว สามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตสะสมยังอยู่ที่ สามสิบสามรายนะครับ วันนี้มีหายกลับบ้าน สามสิบห้า รายครับ ที่อำเภอเมือง หนึ่ง ราย เชียงคาน หนึ่ง ราย ปากชม หนึ่ง ราย อันดานซ้าย หนึ่ง ราย วังสะพุง ยี่สิบสอง ราย ภูหลวง สอง ราย เอราวัณ หนึ่ง ราย และหนองหิน หก ราย เราป่วยสูงสุดอยู่ลำดับที่ หกสิบหก ของประเทศไทยนะครับ ใน สิบเอ็ด รายนี้ก็ประปรายครับ สูงที่สุดก็อยู่ที่อำเภอนาด้วงเป็นคลัสเตอร์เดียวกันนะครับ เจ็ด ราย อำเภอเมือง หนึ่ง ราย วังสะพุง หนึ่ง ราย ภูกระดึง หนึ่ง ราย ภูหลวง หนึ่ง รายนะครับ รวม สิบเอ็ด รายนะครับ ที่เดินทางมานอกพื้นที่ก็คือมาจากปทุมธานี หนึ่ง รายนะครับ คลัสเตอร์ที่น่าสังเกตก็เป็นคลัสเตอร์ที่นาด้วง เจ็ด รายนะครับ สำหรับ สิบเอ็ด รายนะครับ ก็เป็นพบผู้ติดเชื้อจำนวน เจ็ด รายที่อำเภอนาด้วงนะครับ นี่ก็เชื่อมโยงกรณีพบการติดเชื้อกลุ่มก้อนที่หอผู้ป่วยของโรงพยาบาลนาด้วงนะครับ เป็นเพศหญิง ห้า รายนะครับ เพศชาย สอง ราย ภูมิลำเนาก็อยู่ที่บ้านวังน้ำเย็นและบ้านพะเนียงของตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงนะครับ โดยรับการตรวจและก็พบเชื้อเมื่อ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ทั้งหมดรักษาตัวที่โรงพยาบาลนาด้วงนะครับ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ เมื่อเราสอบสวนโรคพบนะครับ เราก็ดำเนินการสั่งกักตัวนะครับ รวมทั้งตรวจหาเชื้อ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการนะครับ สถานที่เสี่ยงที่สำคัญก็คือที่บ้านพะเนียง และก็บ้านวังน้ำเย็น ตำบลนาดอกคำนะครับ ข้อมูลผู้ป่วยรายที่ สี่พันแปด นะครับเป็นเพศหญิง สี่สิบเจ็ด ปีอาชีพเกษตรกรรมนะครับอยู่บ้านทุ่งใหญ่อำเภอภูกระดึง ตำบลภูกระดึงนะครับตรวจพบเชื้อโดยโรงพยาบาลภูกระดึงเมื่อ สิบ พฤศจิกายนนะครับ รายที่ สี่พันสิบเอ็ด นะครับเพศหญิง ห้า ปีนะครับอยู่บ้านหนองยะไซนาดินดำอำเภอเมืองนะครับ ตรวจพบเชื้อโดยโรงพยาบาลเลยเมื่อ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับสำหรับผู้ป่วย สี่ร้อยสิบเจ็ด ราย ก็เป็นผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยไม่มีปอดอักเสบ สองร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับมีปอดอักเสบ หนึ่งร้อยสามสิบ รายแต่ไม่รุนแรงนะครับ ก็มีปอดอักเสบรุนแรงอยู่ที่ สิบสอง รายแล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจ สอง รายสำหรับเตียงก็ไม่ได้มีปัญหานะครับขณะนี้ เราเหลือเตียงอยู่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเตียง โรงพยาบาลสนามเราไม่ได้เปิดใช้เลยเราก็ใช้ศูนย์โควิดชุมชนแล้วก็เตียงภายในโรงพยาบาลเป็นหลักนะครับ สำหรับเรื่องวัคซีนนะครับขณะนี้จังหวัดเลย เราฉีดวัคซีนได้ เข็มที่หนึ่งนะครับ ห้าสิบสองจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยู่ในลำดับต้นๆของเขตสุขภาพที่แปดนะครับ เข็มสองก็ สามสิบแปดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขณะนี้ เราจำเป็นจะต้อง รณรงค์ให้มีผู้ประสงค์ฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเป้าหมายของเราก็ อยากให้ทุกคนในจังหวัดเลยฉีดครบทุกคน เว้นแต่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ว่าท่านฉีดไม่ได้นะครับขณะนี้ก็เหลือประมาณ แสนกว่ารายนะครับถึงจะครบตามเกณฑ์นะครับดังนั้นขณะนี้นะครับ พี่น้องชาวจังหวัดเลยครับ เรามีวัคซีนสูตรใหม่ นะครับที่อยากประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้ทราบนะครับ จังหวัดเลยเชิญชวนฉีดวัคซีนนะครับเปลี่ยนสูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนนะครับคือเข็มที่หนึ่งณบัดนี้เวลานี้นะครับเข็มที่หนึ่งเป็นแอสตราเซเนกา นะครับ อีกสักสี่ สี่สัปดาห์ถัดไปก็จะเป็นเข็มที่สองเป็นไฟเซอร์ นะครับ สำหรับประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ส่วนนักเรียนก็เป็นไปตามเกณฑ์นะครับก็คือฉีดไฟเซอร์ทั้งหนึ่งและสองเข็มนะครับ อ่าอันนี้ ท่านไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นให้ท่านติดต่อกับเจ้าหน้าที่อสม หรือ เดินทางไปฉีด ทันทีเลยได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่โรงพยาบาลชุมชนทุกๆอำเภอที่โรงพยาบาลเลยนะครับในวันและเวลาราชการขณะนี้เรามีวัคซีนเพียงพอครับ ยังมีโชคด้วยนะครับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดโดยคณะกรรมการโรคติดต่อ จังหวัดเลยของเรานะครับ ก็ มีรางวัล สำหรับท่านที่ไปฉีดวัคซีนด้วยนะครับ ก็เป็นทองคำมีให้ทุกๆอำเภอรายละเอียดทุกๆอำเภอก็ประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือขอความร่วมมือผู้ประกอบการ ที่มีแรงงานต่างด้าว อยู่ในสถานประกอบการของท่านทุกสัญชาติในจังหวัดเลยนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ขอประชาสัมพันธ์นะ ให้ท่านนำแรงงานต่างด้าวต่างๆนั้นเข้ารับบริการฉีดวัคซีนฟรี นะครับ ที่สถานบริการใกล้บ้านดังที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ